สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับ Brave Soul นะครับเรามาดูนะครับยมทูตมหากาฬนะครับเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ รับรางวัลนะฮะ รับทุกวันนะครับถ้าเราเข้ามานะฮะ แต่บางวันเราก็ไม่ได้เข้านะโอ้มีแต้มเพื่อนด้วย บางทีเราก็ไม่ได้ล็อกอินนะ ดูกาชาเป็นไงบ้างครับ มีอะไรไหมโอ้ได้หมูกาชาหนึ่งครั้ง หมูกาชาห้าครั้งอ่ะห้าครั้งเลย โอเค ดูว่าได้ตัวไหนนะครับ โอ้ซ้ำนะครับ ซ้ำเกี้ยง ไม่มีตัวกระชาเหลือแล้ว โอเคนะครับ เราไป quest ต่อเลยนะฮะ มีเรื่องต่อ ไปเลย แช็คตามรอยพลังกดดันวิญญาณที่คล้ายกับของอิจิโกะมาแต่ดันพบกับเหล่ายมทูตคนอื่นนะครับเต็ม quest นะฮะ ลุย ออกไปสู้รบนะครับ พลังกดดันวิญญาณเมื่อกี้น่าจะเป็นของอิจิโกะนี่สงสัยคาดกันซะแล้ว เฮ้ยแกน่ะแต่งตัวบ้าบออะไรของแกน่ะแกเป็นเพื่อนกับพวกเมื่อกี้ละสิ พวกเมื่อกี้ก็คงงั้นละมั้ง สวยสิอย่าคิดว่าจะรอดกลับไปได้นะเราจะเชือดแกให้จบในห้านาทีนี้แหละ โทษทีดูท่าพวกนายจะผิดหวังซะแล้วล่ะเอาเลยนะครับซาโดยาสึโทระ ไม่ต้องถึงห้านาทีหรอก แค่สองนาทีฉันก็จัดการพวกนายได้หมดทุกคนแล้ว นี่เริ่มนะครับ มา ด่านหน้าเข้ามา ด่านหน้าเข้ามา ลบ ด่านหน้าเข้ามาเลยนะครับ ไป เดี๋ยวพวกลงมาทูตในโซโซไซตี้งั้นเหรอ มา รู้จักคิมจิโกะไปแล้วอุ้ยนินจา นี่คิมจิโกะนะครับ นี่มา จะบอสนะครับ นี่ คุณโยรุอิจิ อิโนนุเอะ อิชิดะ อิจิโกะ ทุกคนปลอดภัยดีหรือเปล่า ทำไมบาดเจ็บก็คงดีสิ นี่ มาแล้วครับ Mission Complete มีของมาครับคำสั่งอีกสาม เดี๋ยวถ้ารับแล้วก่อนก็ได้ครับ เรียบร้อย ต่อเลยนะครับ ด่านสี่สิบสี่ ขณะแชทฝ่าวงล้อมของเรายมทูตและรีบมุ่งตามหน้าหาอิจิโกะเรายมทูตก็โผล่มาโจมตีแชทนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะ สู้เลย บุกขึ้นมา โอ้ใช้ไฟยิงครับ ลุย ข้างล่างมีของไหม โอ้โหไม่มีนะครับ มาบอสใช่ไหม บังไคแล้วครับ มาบังไคเคสกะ เรียบร้อย quest เคลียร์ครับ ต่อเลย อิชิดะและโอริฮิเมะนะครับโชคดีนะครับก็ได้ไปตกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครอยู่เลยแต่รู้สึกตัวอีกทีนะครับโอริฮิเมะก็หายตัวไปแล้วอ้าว กระเด็นเป็นคนละทางกันนะครับ ตูม ดูท่าพวกเรายังโชคดีตกลงมาในที่ที่ไม่มีใครอยู่นะเนี่ย เหรอโชคดีจัง โอ้ย อะระวังหน่อยคงบาดเจ็บเพราะแรงกระแทกตอนตกลงมาสินะ ฉันใช้ผ้าพันแผลที่เอาตัวเอาติดตัวมาด้วยปฐมพยาบาลให้แล้วแต่ไม่ได้พกยาแก้ปวดมาด้วยสิสิ งั้นเหรอขอบใจนะ เอ้ารีบย้ายที่กันก่อนดีกว่า คงที่คนที่ได้ยินเสียงตกเมื่อกี้คงโจรจะมารวมตัวกันแถวนี้แล้วล่ะ อืม เปลี่ยนตัวบ้างนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวไหนดี นี่มาแล้ว นี่ <coughs> ใช้ลูกเคลียร์บ้าง โอ้โห นี่ เป็นไงล่ะ ใช้ลูกเคลียร์โจมตีบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราเอาเปรียบมันจนเกินไป บอสแล้วนะครับ อืมคุณอิโนโดเอะรีบซ่อนตัวเร็วเข้าครับ เจอไหมเนี่ย มันไปทางไหนแล้ว กะแล้วเชียวแกเป็นเรื่องใหญ่โตซะแล้วแฮะอย่าว่าแต่ไปตามหาคุณคุจิกิเลย ดูท่าการไปรวมตัวกับพวกอิจิโกะ ก็น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วตอนนี้ ถ้าแถวไหนมีเสียงวุ่นวายแล้วก็แสดงว่าต้องมีใครอยู่แถวนั้นแน่คิดว่ายังไงครับคุณอิโนโดเอะ คุณอิโนโดเอะ อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย เอาอยู่นี่ อิชิดะคุงขอโทษนะฉันไปฉี่เอ้ยไม่ใช่ฉันไปสำรวจที่ทางแล้วเจอเข้านี่เข้าอ่ะเอ๊ะอะไรเนี่ย เจออะไรอ่ะ
諦めなさい。これまでだな。
ทำไมตาย บังคอย
次の舞。
พลัง น้ำแข็งไม่โดนโอ้โห ได้อีกแล้ว รัศมีน้ำแข็งไปไม่ถึงนะเมื่อกี้เจอตัวแล้วเฮ้ยหยุดนี้นะยมทูตนะครับ เสร็จเคลียร์ มา ที่โฮมตอนไหนครับ จะรับของนะครับ เดี๋ยวไปที่นี่ก่อน เสริมทีม ตอนนี้เรามีพลังนะครับสองร้อย ร้อยสามสิบห้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ และยี่สิบห้านะครับ Brave Festival สิบครั้งร้อยห้าสิบ อย่างนะอย่างนะ เพื่อประดับ ที่ตัวละครก่อนนะครับ ลูเคียใช่ไหม นี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ Tower Up ได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว ต้องลิงก์ตัวละครอีกเดียวนะครับเดี๋ยวก่อน จะกินนะครับ เพิ่มขีดจำกัดแล้วครับ ไม่หกดาว คิดตัวนี้ใช่ไหม เสริมพลังก่อนนะครับ ร้อยสามห้าได้ แม็กเลยครับร้อยสามห้า เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับลูเคียวนะฮะ เพิ่มได้ไหม พลังเต็มที่แล้ว ผสมดูนะครับ โอ้ยังไม่ถึง เอาห้าดาวไปกินเลยนะครับ เพิ่มขีดจำกัด เป็นเลเวลเก้าสิบ เอาละครับเลเวลเก้าสิบนะครับเอาต่อเอาอะไรอะ รับของก่อนนะครับ quest สองนะครับ ลองดูที่บ้าง อีเวนต์มีอะไรบ้าง
Bleach: Brave Souls。
อ๋อไม่ได้นะครับ เด้งเด้งมันเด้ง เดี๋ยวก่อน ต้องอัปเดตก่อนนะครับ มาละ จ้า quest เริ่มต่อสู้มา อืม เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะ เราเล่นยิบไปเลยก็ได้ สี่สิบหกแล้วครับ ลุยนะครับ ลูเคียไป เอาสิ เป็นไงล่ะ รู้จักลูเคียนะฮะ มา มา พลังน้ำแข็ง บังไค ฮักโร ไม่โดน นี่
手加減はしておいた。
quest ถัดไปเลยนะครับ มาแล้ว จริงๆทางเมื่อกี้เราต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ ก็เธอเป็นคนบอกให้มาทางนี้ไม่ใช่หรือไง นี่เข้มจังโทษคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ ใกล้ๆเองไม่ใช่เหรอ นั่นไงทางโน้น โอเค ทางนี้สินะ ไปแล้วแฮะ นั่นสิ คนเมื่อกี้ท่าทางจะเก่งน่าดูเลยนะ แต่ก็ไม่ยักจะสังเกตเห็นพวกเราแฮะ อืม ก็เป็นประเภทเดียวกับคุโรซากิ อิจิโกะนั่นแหละ ถึงพลังจะแข็งแกร่งแต่ความสามารถในการรับรู้กลับต่ำ เจอตัวละ จับพวกมัน อ้าว ยังไม่ทูตเจอแล้วนะครับ โอ้ นี่กันเถอะ มา นั่น เป็นไงล่ะ โอ้ โอ้ อ้อ นี่ไงเล่า บอสนะครับ โอ้โห ปากหนาด้วยตัวนี้ ตัวใหญ่ปากหนา เอาละย้ายที่กันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ไปทางไหนก็ดี ทางนั้นแหละ เมื่อจะเห็นหอคอยอยู่ใกล้ตรงโน้น หอคอยที่ไหนหรือ นั่นไงทางนู้นไง คุณอยู่โน้นด้วยเอ๋อันตราย ฮะ ระยะแค่นี้ยังหลบทัน แสดงว่าฝีมือไม่เบา น่าชมจริงๆ ผมหนุ่มปากหนา ถ้าคนผู้เจ้าเจอไม่ใช่ข้าแล้วก็ก็คงจะอยู่ได้อีกนานหน่อย คุณอิโนนุเอะหนีรีบหนีไปครับ ฉันจะหนีไม่ได้ ฉันต้องสู้ ต้องสู้ ไปช่วยคุณคุโรซากิคุง มาสู้เลยนะครับ สบากิ โล่พิฆาตสวรรค์เดี่ยว ข้าขอปฏิเสธ ดี เพื่อเคยยินวิชานี้ เป็นครั้งแรกดีแหละ แต่การโจมตีของเจ้าเนี่ย ไม่มีจิตสังหารเลยสักนิด วิชาแบบนั้นไม่มีทางใช้กับยมทูตได้หรอก ที่นี่คือสนามรบนะ การโจมตีที่ไร้จิตสังหารไม่มีทางหยุดยั้งอะไรได้ เอาเลย บังไค พลังขีมะโดนแน่นอน นี่เป็นไงล่ะ อยากจะได้การโจมตีที่มีจิตสังหารนักหรือไง งั้นก็มาสู้กับฉันสิ นั่นที่ตัวฉันน่ะแฝงไว้อยู่เพียบไอ้จิตสังหารที่นายต้องการน่ะ อืมแบบนี้ก็หาได้ยากจริงๆ หรือว่าเจ้าคือควินซี่ ถูกต้อง ธนูของอิชิดะคุงไม่เหมือนกับที่เขาเห็นเลย ทั้งรูปร่างทั้งพลังกดดันวิญญาณที่รู้สึกได้เทียบกับตอนช่วยคุโรซากิสู้กับผู้ฮอลโลแล้ว อย่างกับคนละคนกันแน่ น่าสนุกจริงๆผู้ใช้อาวุธบินสองคนปรากฏตัวในฐานะศัตรูข้าอย่างนั้นเหรอ ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้โชคชะตาช่างเล่นตลกเสียนี่กระไร ถ้างั้นจะจับตามองให้ดีแล้วกันรูปดาบวาดฟันวิญญาณของข้าน่ะ จงกระพือปีกซึนซาคิคาราสุ ข่มดาบนับไม่ถ้วนร่อนอยู่ในท้องฟ้าผู้ที่ได้เห็นซึนซาคิคาราสุไม่เคยมีใครรอดชีวิตไปได้ แม้แต่คนเดียว โอ้โห เอาเซ่ นี่ครับ ลาก่อนสำหรับนาย จะรอให้สำนึกเสียใจก็เสียเวลา ขอบใจนะอิชิดะคุง ไม่เห็นต้องขอบกุบขอบใจอะไรกันเลย อิชิดะคุงฝึกฝนด้วยตัวเองคนเดียวสินะ เพียงแค่สิบวันแถมตัวคนเดียวเก่งจังเลยนะอิชิดะคุงเนี่ย ฉันเองสิบวันที่ผ่านมามัวทำอะไรอยู่นะเนี่ย คุณอิโนนุเอะ เออไม่มีอะไรหรอกขอโทษนะแค่บ่นพึมพำคนเดียวน่ะ เอาละไปกันเถอะอิชิดะคุง ฉันเองก็ต้องพยายามบ้างแล้วล่ะ เสร็จคิดแล้วนะครับ นี่ นี่เพื่อนเรานะครับเมื่อกี้เลเวลยี่สิบนะแต่เก่งนะ ฟันแหลกเลย ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูเคียด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ